สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะในตอนที่สุดมาเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ก็นะครับกระบะนะครับโฉมหน้าหมูป่าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะแล้วก็คันนี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะฮะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว Rocco นะครับ นะ 2.4 Rocco Prerunner นะฮะ Smart Cab Auto นะครับปี 2021 จดทะเบียนใช้งานปี 2023 เลขไมล์น้อยมาก 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับราคาค่าตัวนะฮะเพียง 600,000 นะครับ 89,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับถ้าใครสนใจนะฮะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสามารถ นะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่าเจ้าตัว Rocco คันนี้มีดียังไงนะครับอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจากโฉมหน้าหล่อไปมาเป็นโฉมหน้าหมูป่านะครับ นะบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะครับไมล์ 20,000 กว่าโลรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับอ่ะเรามาดูเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้านั่นเองนะฮะนะเป็นตัวเครื่องรหัส 2GD นั่นเองนะครับ โฉมด้านหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าหล่อมากนะครับ หล่อมากมันดูนะครับดุดันมันดูสปอร์ตนะครับมันดูแบบ พร้อมลุยตลอดนะฮะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าลูกแก้วนะฮะ นะโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้มี daytime running light นะฮะโคมไฟด้านในจะเป็นสีดำนะครับ นะกระจังหน้านะครับก็จะได้เป็นสีดำด้านนะฮะตัดกับตัวสีโครเมียมนะครับซึ่งมีโลโก้ Toyota นะฮะอยู่ตรงกลาง3ห่วงตรงกลางมีเซ็นเซอร์มาให้2จุดมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับในส่วนตัว part ด้านข้างนะฮะตัวซุ้มล้อนะครับก็นะครับได้เป็นชุดแต่งพิเศษนะฮะของนะครับ Rocco เลยนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นยาง Dunlop นะครับล้อแม็กขอบ18นะครับ สี two-tone นะล้อแม็กจะได้เป็นสี two-tone สีเทาตัดกับตัวสีดำด้านนะฮะเส้นสายนะฮะด้านข้างเนี่ยไม่มีลักยงลักยิ้มเลย นะฮะสวยๆเลยนะครับสีจะเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะคุณลูกค้าดูนะครับ เดิมๆนะฮะแล้วก็ช่วงล่างนะครับตัวโฉมใหม่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรีโวหรือว่า Rocco โฉมใหม่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นช่วงล่างนะครับเป็นตัว Super Flex นะครับ นี่มันจะนุ่มอารมณ์คล้ายๆขับ Fortuner เลยนะฮะดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับ สีขาวสวยๆกุญแจ keyless นะฮะ กระจกก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะมีมุกติดมาแบบนี้มี ไฟเลี้ยวที่เป็น LED นะครับยังไม่มี blind spot มาให้นะครับเบ้าเปิดสีดำด้านเหมือนกันนะฮะมี keyless มาให้นะครับ ตัวตะเข็บเบสอาร์ตนะฮะเดิมๆนะครับนี่ sealer ต่างๆนะครับเดิมๆเลย แผงประตูนะฮะก็ยังเป็นแบบเดิมวัสดุพลาสติกนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าออโต้คู่หน้านะครับ ในส่วนตัวเบาะนะครับเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะฮะ นะครับแล้วก็เดินด้ายเป็นด้ายเทานะ เบาะคือสวยงามนะฮะแอร์แบ็กนะครับ รอบคันเลยนะครับนี่ด้านเบาะด้านหน้านะครับวัสดุพลาสติกนะครับมีในส่วนตัวลวดลายตรงนี้นะครับก็เป็นสีดำเงานะฮะ เกียร์ออโต้นะครับเป็น6 speed มีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะครับ L Auto จอ Touch Screen นะฮะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ นี่ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะฮะคุณลูกค้า นะไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะรถแบบ น้องๆป้ายแดงก็ว่าได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันต่อนะครับ Rocco นะครับก็จะมี roll bar มาให้แบบนี้ เห็นไหม นะฮะจะมี roll bar มาให้แบบนี้ นะครับจากโรงงานนะครับ แคสซุงแคสซีต่างๆนะครับนะแล้วก็โลโก้ Rocco จะเป็นโลโก้แบบใหม่ Super Flex นะครับ Super Flex Suspension นะครับนะช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างแบบนุ่มกว่าเดิมนะครับด้านท้ายไฟท้าย LED นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ 4 จุด มีกล้องถอยหลังมาให้ไฟเบรกรถที่ 3 นะฮะ liner นะฮะแทบไม่มีริ้วรอยเลยเห็นไหม นะครับสวยๆช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับเดิมๆนะฮะ การันตีได้เลยลูกค้าได้รถไปนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะของเรารับประกัน body โครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้ว คันนี้นะฮะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้ถึง 6 ทิศทางนะครับเลขไมล์ 26,120 นะฮะอ่ะเป็น push start ด้วยนะครับนี่เลย นะพวงมาลัย multi นะครับ3ก้า multifunction cruise control นะฮะมีมาให้นะครับนี่ดูนะฮะยังหล่อนะครับ นะฮะใครที่สนใจนะครับอย่ารอช้านะครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลย นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้นะครับ ตัวห้องเครื่องนะฮะสะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เบรก ABS นะฮะตัวนี้นะครับนะห้องเครื่องดูแห้งสนิทมากนะครับ นี่เลยสวยสวย สวยสวยเลยนะครับ นะใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะยังว่างอยู่นะครับยังว่างอยู่นะฮะกับเจ้าตัว Rocco คันนี้นะครับปี 2021 จดทะเบียนใช้งานปี 2023 นะครับ 689,000 นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับก็ฝากด้วยเลยกันนะครับนะสนใจนะครับโทรหาผมได้เลย 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมวันนี้ได้เลยนะครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะอิสขาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ